สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสาวๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับสาวๆที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่นะคะ ก็ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube Channel Goods Mystore สิบห้า นะคะ ช่องที่แบ่งปันเรื่องราวการหาแฟนต่างชาติ การทำงานต่างประเทศ และการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ในหลายคลิปที่พิมพ์แนะนำออกไปนะคะ ในเรื่องของการหาแฟนหนุ่มต่างชาติต่างภาษา ทั้งคำแนะนำแล้วก็คำเตือนนะคะ ก็หากสาวๆคนไหนสนใจหัวข้อไหนประเด็นไหนก็แนะนำเข้าไปรับชมดูได้นะคะ ในหลายๆหัวข้อหลายๆประเด็นก็เป็นเรื่องที่สาวๆจำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนที่สาวๆคิดจะมีแฟนต่างชาติกันนะคะ วันนี้เราก็มีหัวข้อที่จะมาพูดคุยกับสาวๆอีกวันหนึ่งนะคะ โดยหัวข้อที่พิมพ์จะพูดกับสาวๆวันนี้ในหัวข้อของเลือกแฟนฝรั่งแบบไหนพาชีวิตเจริญ อันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับสาวๆที่กำลังมองหาหนุ่มๆนะคะ ว่าในกรณีที่เราจะเลือกใครมาสักคนนั้น เราจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องเลือกแล้วเลือกอีก ให้เลือกแบบว่าที่แบบว่าเราถือว่าคนนี้คือที่สุดคือดีที่สุดแล้วเราถึงจะตกลงปรงใจแต่งงแต่งงานกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนั้นมันคือชีวิตจริงนะคะ หลายๆคลิปที่พิมพ์ออกไปนะคะ พิมพ์จะบอกและย้ำเตือนเสมอนะคะ ว่าชีวิตในต่างประเทศนั้นคือเรามาอยู่ด้วยตัวของเราเองนะคะ ก็คือว่าเราไม่มีญาติพี่น้อง คนที่จะเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยเราได้คือสามีหรือแฟนคนเดียวแค่นั้นนะคะ ดังนั้นการเลือกแฟนนั้นไม่ใช่ว่าคนไหนก็ได้ แต่ขอให้เราเลือกคนที่เราคิดว่าเราฝากชีวิตไว้กับเขาได้นะคะ ข้อนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ให้เวลาตัวเองได้ศึกษาดูใจเขาเขาให้ให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะตกลงปรงใจนะคะ วันนี้พิมพ์ก็จะมาขอแตกประเด็นในหัวข้อในเรื่องของเลือกแฟนฝรั่งแบบไหนพาชีวิตเจริญนะคะ ว่าหนุ่มๆที่จะมีคุณสมบัติคุณสมบัติแบบไหนที่เราสมควรที่จะเลือกนะคะ ข้อแรกนะคะ หากคุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ พิมพ์แนะนำให้เลือกคนมีการศึกษา เพราะอะไร เพราะว่าคนที่มีการศึกษานั้น คือเขาจะเป็นคนมีเหตุผล ส่วนมากนะคะ คนที่มีการศึกษาจะเป็นคนมีเหตุผล แล้วก็เขาจะให้ความสำคัญกับการศึกษา เวลาที่คุณย้ายตัวเองมาอยู่ต่างประเทศแล้ว แน่นอนว่าภาษาบางคนนะคะ ภาษาอาจจะยังไม่ดีอะไรต่างๆนี้ คือคนที่เขามีการศึกษานั้นเขาก็จะให้ความสำคัญกับการศึกษา ก็อยากให้แฟนหรือว่าภรรยานั้น ได้ไปเรียนภาษาได้มีอะไรเพิ่มมาให้กับในชีวิตของของภรรยาของเขาก็คือว่าสนับสนุนส่งเสริมให้ไปเรียนนะคะ ก็คือมันจะทำให้เรานั้น มีโอกาสที่จะฝึกแล้วก็พัฒนาภาษาของเรา เพราะการที่เรามาอยู่ต่างประเทศนั้นภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำคัญที่สุด คุณไม่สามารถที่จะอยู่แค่แบบว่าอยู่กับบ้านอยู่กับสามีแค่สองคน แล้วคุณจะอยู่ รอดปลอดภัยหรือว่ามีชีวิตที่แฮปปี้ได้นะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องออกไปเจอกับสังคมภายนอก ออกไปเจอเพื่อนฝูงญาติและญาติทางฝั่งแฟนอะไรต่างๆนะคะ ก็คือว่าภาษาเราจำเป็นที่จะต้องใช้บางคนนั้น ผู้ชายไม่สนับสนุนให้เรียนก็คือเอามาอยู่ เหย้าเฝ้าเรือนเฉยๆปิดกั้นโอกาสไม่ให้คุณไปไหนไม่ให้คุณไปเรียนให้คุณทำอะไร อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่แย่ดังนั้น การที่เราจะเลือกใครสักคนนะคะ เลือกคนที่มีการศึกษา เพราะว่าอย่างน้อยๆเขาก็จะได้สนับสนุนส่งเสริมให้เราได้ไปเรียน แล้วก็พัฒนาทักษะในด้านภาษาด้านการเรียนอื่นๆนะคะ ข้อต่อมานะคะ คนที่สนับสนุนเกื้อกูลกัน เพราะอะไร เพราะว่าอย่างที่พิมพ์บอกไปแล้วนะคะว่าเวลาเรามาอยู่ต่างประเทศนั้น เราหัวเดียวกระเทียมลีบนะคะ ย้ำมันเป็นหัวเดียวกระเทียมลีบจริงๆ คุณจะมาหวังพึ่งพาคนไทยในต่างประเทศนะ คุณเลิกหวังได้เลยนะคะ คุณเลิกคิดได้เลย เพราะอะไร เพราะว่าคนไทยในต่างประเทศนั้น เขาก็มีวิถีชีวิตของเขา คือไม่มีใครที่เขาจะมาคอยช่วยช่วยเหลือคุณตลอดเวลา ดังนั้นคนที่จะเป็นคนที่สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมคุณ จะพาคุณไปทำนู่นทำนี่ เวลาคุณจะค้าขาย เวลาคุณจะทำอะไรต่างๆ คือสามีหรือแฟนของคุณนั้น จะต้องเป็นคนที่สนับสนุนเกื้อกูลให้คุณทำและส่งเสริมให้คุณ เวลาคุณมีปัญหาไม่ใช่แค่คุณที่จะเผชิญปัญหาโดยลำพังก็คือสามีต้องช่วย สามีต้องสนับสนุน บางครั้งนะคะ ที่บอกตรงๆว่าเวลาที่ได้คุยกับเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบว่าเวลาจะไปสมัครเรียน ไปทำนู่นทำนี่สามีไม่เคยพาไป ไม่เคยสนับสนุนเลย ปล่อยให้ไปคนเดียวคุณคิดดูนะคะว่ากรณีที่เรามาแล้วภาษาเราไม่ดี เราจะไปติดต่อนู่นนี่เราทำไม่ได้นะคะ เราจำเป็นที่ต้องมีสามีพาไป เขาจะต้องสนับสนุนเรา ดังนั้นให้เลือกคนที่เขาดูแลแล้วก็สนับสนุนเราเต็มที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ข้อต่อมานะคะ เลือกคนที่ให้โอกาสคุณได้เติบโต มีชีวิตเป็นของตัวเอง ไม่ใช่ว่าแต่งงานมาพาคุณมาอยู่เมืองนอก ให้คุณอยู่เป็นนกน้อยในกรงทองอยู่แต่ในห้อง ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้ไป พัฒนาทักษะ ตัวเองต่างๆ ไม่ให้ทำงาน ไม่ให้ทำการ ให้อยู่แต่บ้าน โอเค บางคนอาจจะแฮปปี้มีเงิน เขาให้เงินคุณใช้ แต่คุณรู้ไหมว่าว่าชีวิตแบบนั้นมันไม่ได้มีความสุขตลอดชีวิตหรอกค่ะคุณ ชีวิตแบบนั้นมันขาดโอกาส เราไม่ได้เติบโต เพราะเราไม่รู้ว่า คนเรานั้นจะอยู่ด้วยกันจะจากกันเป็นหรือว่าจากกันตายก็ไม่รู้ ดังนั้นต้องเลือกคนที่เขาให้โอกาสและสนับสนุนให้คุณนั้นได้เติบโตได้เรียนได้ได้เรียนได้ทำงานในสิ่งที่คุณชอบ สนับสนุนให้คุณมีงานยืนได้ด้วยขาของตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ หลายๆคนคิดว่าไม่จำเป็น คุณคะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆที่คุณจะยืนด้วยขาตัวเองได้ เพราะวันดีคืนดี คนที่อยู่ด้วยกันนั้นเขาจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตหรือไม่ อันนี้ไม่มีใครตอบได้นะคะ ดังนั้นก็คือเราต้องเลือกคนที่แบบว่าเขาสนับสนุนให้คุณนั้นได้มีงานมีการทำให้โอกาสของคุณได้เติบโตมีวิถีชีวิตของตัวเอง วิถีชีวิตของตัวเองนี่พิมพ์หมายถึงว่าในการทำงานทำการนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าแบบแยกย้ายกันไปอะไรเนี่ยเลิกลากันไป เพราะว่า มันเคยมีเคสที่มาพูดให้ฟังว่าเขาผู้หญิงนะอยากเรียนมาก เพราะว่าการเรียนในต่างประเทศนั้นหากคุณมีดีกรีหรือว่าอะไรต่างๆ มันทำเงินให้คุณมากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าที่คุณจะไปรับแค่ค่าแรงขั้นต่ำอะไรเงี้ย แล้วก็ฝ่ายชายไม่สนับสนุนอะไรเลยวันหนึ่งผู้หญิงรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว ตัวเองอยากเรียนอยากมีโอกาสอยากเติบโตในชีวิต วันหนึ่งผู้หญิงก็เลยยื่นคำขาดผู้ชายก็ไม่โอเค ผู้หญิงตัดสินใจที่จะหย่าเขาบอกว่าชีวิตเขาลำบากแค่ปีสองปีหลังจากนั้นเขาเรียนจบ เขามีงานมีเงินทำเงินเดือนมากกว่าสามีเก่าของเขาด้วยซ้ำอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะสาวๆว่า เราจำเป็นที่จะต้องเลือกคนที่เขาสนับสนุนให้คุณได้เติบโตเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะอย่างบางเคสที่พิมพ์รู้จักนะคะ คือสามีสนับสนุนให้เรียน ก็คือเป็นนักตรวจสอบบัญชีทั้งคู่ ก็คือสามีเป็นมาก่อนแล้วก็สนับสนุนให้ภรรยาเรียน เรียนแล้วก็แบบเปิดบริษัทก็คือ ช่วยกันทำมาหากินคือรวยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ข้อต่อมานะคะที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในการเลือก ก็คือเลือกคนศีลเสมอกัน เพราะอะไร เพราะแบบว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนที่เราคุยด้วยเป็นคนศีลเสมอกันหรือเปล่า คุณถามนะคะ คุณจะรู้ทันที เพราะบางคนนั้น ชอบดื่ม บางคนชอบเที่ยว ในขณะที่อีกคนไม่ชอบ บางคนชอบออกนอกบ้าน บางคนชอบอยู่ในบ้าน แล้วก็ทัศนคติมันไม่สอดคล้องกันเลย คือมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะสาวๆ ดังนั้นการเลือกคนที่ศีลเสมอกัน และมีทัศนคติ มีมุมมอง มีวิถีชีวิตการดำเนินที่ใกล้เคียงกัน มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ดังนั้นฝากสาวๆนะคะว่าหากเลือกได้เลือกให้ดี พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะคะว่าคนที่เราจะเลือกนั้น เราควรจะเลือกคนแบบไหน พิมพ์มาตีแตกให้ดูแล้วนะคะ เพราะว่าพิมพ์มาอยู่ต่างประเทศประมาณเกือบสามปี หลายๆครั้งหลายๆคราว คือมีแต่คนมาถาม มาสอบถาม มาปรึกษาปัญหา เพราะว่าอะไร เพราะว่าพิมพ์นั้นเปิดเพจ ที่ดูแลคนไทยในต่างแดน ก็คือมีสมาชิกประมาณ สองหมื่น กว่าคน ก็คือ สาวๆก็จะมาถามหลังไมค์กันเยอะอะไรก็คือเหมือนเราได้ซึมซับเราได้เรียนรู้ในหลายๆอย่างในหลายมุม หลายๆเหตุผลที่ทุกคนหลายๆคนเผชิญกันแล้วก็มันก็จะมีบางคนนั้นมาโพสต์ถามปัญหามากมายต่างๆพิมพ์จึงหยิบยก ปัญหาเหล่านั้นมารวบรวมให้สาวๆพิจารณาให้ดีก่อนที่เราจะตกลงปรงใจเลือกใครสักคนมาแต่งงานด้วยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะเวลาที่เราย้ายตัวเองมาอยู่ต่างประเทศทิ้งหน้าที่การงานที่ไทยทิ้งการศึกษาที่ไทยเพราะว่าบางคนนั้นก็ไม่สามารถที่จะเอาวุธตัวเองมาต่อยอดได้ที่ต่างประเทศบางคนโชคดีมาต่อยอดได้มันก็เป็นสิ่งที่ดีและเวลาที่เรามาเริ่มต้นชีวิตจากศูนย์ตัวกลมๆในต่างประเทศนั้นมันไม่สนุกค่ะดังนั้นคนที่สำคัญและมีบทบาทกับชีวิตเรามากที่สุดก็คือสามีหรือแฟนค่ะ วันนี้เราก็มาพูดคุยประมาณนี้นะคะสาวๆก็ฝากสาวๆกด subscribe ติดตามได้นะคะทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า นะคะก็ย้ำและเตือนสาวๆเสมอนะคะว่า ให้ยืนบนพื้นฐานของความเป็นจริงโลกออนไลน์และโลกของความเป็นจริงไม่เหมือนกัน ห้าสิบ ห้าสิบ กับทุกครั้ง ทุกคราวที่แชทหาหนุ่มหรือว่ามองหาใครสักคนนะคะก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ